ตามรอยธรรม เรื่อง อริยสัจสี่โดยสังเขป ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐมีสี่อย่างเหล่านี้ คือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือหนทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นห้าอย่าง คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหาอันใด ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีก ได้แก่ ตัณหาในกาม คือกามตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น คือภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น คือวิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ คือ ความดับสนิทของความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้น ความเสียสละลงเสีย ความสลัดทิ้งไป ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยซึ่งตัณหานั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ คือ หนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยองค์แปด คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ และความตั้งมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่า นี้คือทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เทอญ